และตอนนี้ครับผมกำลังนับถอยหลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Black Clover Mobile อีก 2 นาทีเราจะได้เล่นเกมนี้แล้วนะครับ คือผมไปดูคลิปกายหงิดมาเว้ย และกายหงิดแบบว่าเป็นราชาแห่งเกลือใช่ไหม แล้วผมก็เลยจะลองเล่นตามกายหงิดกันบ้างนะครับผมเห็นว่าเซิร์ฟกำลังจะเปิดด้วย และตอนนี้โอ้โหตื่นเต้นมาก คือถ้ามันได้เล่นก่อนใครอะยังไงเราก็เก่งเว้ย ไม่ว่าเราจะแบบเล่นไม่เป็นแค่ไหน แต่ถ้าเราได้เล่นก่อนยังไงเราก็เรียนรู้ก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปทีหลัง
กวนตีนเข้ามาแม่ง
และ 3 2 1 0 ตอนนี้คุณสามารถเข้า Black Clover Mobile ได้แล้วก็ไปสิครับรออะไรอยู่ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าเกมได้แล้วนะคะทุกคน หมายถึงเข้าไปรอได้แต่ยังไม่เปิดเกม <laughs> ทีมงานก็กวนเหมือนกันนะครับเนี่ย
One minute later.
และตอนนี้ก็เหลือ 55 วินาทีสุดท้าย ทุกคนว่ามันจะเลื่อนเปิดอีกไหมครับผม 5 4 3 2 1 ตอนนี้คุณสามารถเข้าเฮ้ยเหตุการณ์นี้กูรู้สึกคุ้นๆว่ะลองกดไปนะครับ นับใหม่กูรั่วเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันก็อย่างนี้ผมจำได้ นี่เมื่อกี้กูเห็นตัว V นี่เหมือนกัน และวิก เฮ้ย V เกมว่ะมันเกิดมาเพื่อผม และรอบนี้ โอ้ใจผมตื่นเต้นเหลือเกินครับ ผมแบบไม่ใช่อะไร panic จะขึ้น เราจะกดพร้อมกันครับคนดูช่วยกันเอามือมาจับที่นิ้วผมหน่อย เอานิ้วจิ้มมาที่หน้าจอเลยครับ ถ้าจิ้มมาไม่ครบ10 คนมือมันจะไม่ไป2 คนแล้ว2 คนแล้ว2 คนแล้ว อะไรอ่ะ และตอนนี้นะครับผมก็เล่นมาจนถึงเลเวล 8 แล้วนะครับ ซึ่งใน quest ที่เดินไปปกติเนี่ยคือผมตันแล้วผมก็เลยจะมาสุ่มตัวละคร SSR ที่ผมอยากได้นะครับ ก็เติมไปพอประมาณแล้วมีทั้งหมด 194 ตั๋วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันเลยดีกว่า เรามาดูโอกาสการออกของฮีโร่ SSR ที่เราอยากได้นะครับ มีอยู่ 2.50 นะครับที่มันจะออกเป็นตัวละครและ 1.50 นะครับ จะออกเป็น skill นะครับ SSR ทั้งหมด 4% นะนี่ก็จะมีตัวนี้ หลายตัวเลยที่อยากได้ ซึ่งตัวที่ผมอยากได้นะครับก็คือหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนตำควาทวี
แจ็คเดอะริปเปอร์ผู้ใช้เวทตัดผ่า
แจ็คนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มให้จงได้เลยนะครับผมไปลองฟรีก่อน มาลืมตาผมดูกายหงิดมาลืมตาคือจะเป็นตัวดีใช่ไหม และที่ออกคือ อยากช่วยฉันวิจัยเหรอ ตัวอะไรครับผมแซลลี่ SSR ตั้งแต่ตัวแรกถามจริงและตัวแรกที่เราได้ก็เป็น SSR เลยนะครับแต่เป็นสาย support สาวแว่นเหมือนใจร้าวเลยปะเนี่ยโอ้โหแบบคู่กันเลยปะเราจะมาลองสุ่มกันแบบ10ใบเลยละกันครับผมเราจะได้ SSR รอบละกี่ตัว ลืมตาอยู่แล้วแบบนี้10ใบกันแบบฟินๆแล้ว นี่ตัวพระเอกปะ อันนี้ได้ skill SSR มานะครับสร้อยคอแสงจันทร์นะครับผมโอ้อันนี้คือเกลือแต่ได้ skill SSR มาอันหนึ่งโอเค และไปกันต่อเลยครับเรามีอยู่194ครับแล้วกดไปเลยครับผม ลืมตา
สวัสดีครับ
อยู่แล้ว10ใบแล้วลืมตาลืมตาแสดงว่าเราน่าจะมี SSR แน่ๆนะแต่จะเป็นอะไร
がライバルにふさわしい。貴様、なかなか面白いではないか。
อันนี้คือ SSR เลโอโป 1 million กว่าถูกหรือเปล่า SSR ไม่รู้แต่ SSR แล้วอีกตัว
野蛮なお客には帰ってもらおう。
และเราได้อีกปะเนี่ย ไอ
私が仕切らせてもらうよ。
ผมได้หัวหน้าหน่วยวิลเลียมแวนเจนหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองมาแล้ว และได้อีกปะเนี่ย รอบนี้เราได้ SSR มา2ใบนะครับผม ไปต่อครับจะสุ่มจนกว่าจะหมดตูดทั้งหมดเราจะได้อะไรบ้าง รอบนี้แจ็คต้องมา และโอ้โหรอบนี้ผมได้เป็น SSR Skill มาครับผมก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่แจ็คจะออกมาไหมรอบนี้ผม
ただ強い者が
SSR มาแบบนี้
弱い者は排除する。
และตัวที่ผมได้คือ Mars ที่เราได้มาคือ Mars นะครับผม Defender ก็คือฝ่ายป้องกันนะครับผมได้ SSR มา เติมไปก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะ และรอบนี้เราได้1 SSR ครับผมนั่นก็คือ Mars โอเคเราไปกันต่อครับผมยังไม่ได้ หัวหน้าหน่วยแจ็คนะครับผม ไปกันเลยลืมตาอยู่แล้วตะแก่อ้าวรอบนี้ไม่ลืมคือเกลือใช่ไหมเนี่ย อ่ะเกลือแน่ๆครับกดข้ามไปเลยคือแกไม่ลืมตานะ ไอ้เชี่ยมีแบบเปิดทีเดียว100 ใบไหม ดูก่อนว่าแกลืมตาไหม ลืมตาลืมตาคือ SSR มาแน่ๆครับแต่จะเป็นอะไรเป็น skill หรือจะเป็นจอมเวท
ただ強い者が
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นจะอยู่รอดแบบนี้มันก็ได้มาสอีกแล้วผมได้ตัวซ้ำครับผมเป็นมาสนะครับผมอ๋อถ้าเป็น
生き残る。弱い者は排除。
SR มันจะมีคำพูดขึ้นมาก่อน โอเคก็ถือว่า แอบเกลือเล็กๆไม่แน่ใจ โอ้กูอย่างชอบเลยอย่างนี้กดข้ามเลยครับ ถ้าแกไม่ลืมตานี่คือแกไม่ให้อะไรครับ ไปต่อ รอบนี้น่าจะลืมตาแต่จะได้อะไร ลืมตาสิไม่ลืมกูชอบเลยไปกดข้ามเลยครับเฮ้ยทำไมมันเริ่มเกลือแล้ววะข้ามเลยครับ อันนี้คือเราไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่หรอก แต่ผมอยากได้ SSR ครับเหลือ114ตั๋วอัญเชิญนะผม เฮ้ยลืมตาหรือเปล่ากดไม่ทันเมื่อกี้มือผมไปโดนตอนสุ่มมันก็มันเอ้ยมาแล้ว
何？おじさんの力が必要？
ต้องการความช่วยเหลือจากคนแก่งั้นเหรอ
おじさんの娘が3人いてね。
และตัวที่ได้คือโลตัสฮูมอนโลตัส กูร้องทำไม <laughs> ตัวนี้คือผมมีแล้วนะครับผมโลตัสเนี่ยไอ้ลุงโลตัสเนี่ยผมได้แล้วนะ ลุงโลตัสเรามีแล้วนะครับเราก็จะไม่ได้ดีใจอะไรมากครับผมไปอัญเชิญกันต่อเอาให้หมดตูดไปเลย ลืมตา ให้ความหวังกูอีกแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะอันนี้คือ skill SSR นะครับการนี้ค่อนข้างสวยเลยนะไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่สวยไว้ก่อน และสุ่มครั้งต่อมา หลับตาโอเค และตอนนี้เราก็ยังไม่ได้แจ็คนะครับผมอยากได้แจ็ค ไปเลยลูกพ่ออีก84ตัว แจ็คจะไม่ออกจริงเหรอเพื่อน หลับตา <laughs> เชี่ย ไม่ได้เลยครับรอบนี้เกลือครับผม เหลืออีก74ตั๋วครับ ลืมตา โอเคได้อะไรก็เอาวะ และ
の研究の役に
อยากช่วยฉันวิจัยน่าจะได้แล้วอ่ะมันพูดคำเดิมนั่นไงตัวแรกที่เราได้เลยนั่นก็คือ
立ちたい
ซาลี่เราได้ไปแล้วคำพูดเดิมเลยอยากได้คำพูดใหม่บ้างอ่ะ รอบนี้เราได้ซาลี่ครับแต่เราได้ไปแล้ว วันนั้นหน่วยแจ็คก็ยังไม่ออก หลับตา ว่ากูได้เติมเพิ่มแน่เลยวะ และ ลืมตาไหม ไม่ลืมโห ไม่ลืมมา 2-3 รอบติดแล้วนะ ก็ยังไม่ออกครับ SSR เริ่มไม่ออกแล้ว รอบนี้น่าจะออกแล้วนะเพราะว่าไม่ออกถ้ารอบนี้ไม่ลืมตายก็แบบเกลือจัดเลยอ่ะมันต้องลืมแหละแต่ขอตัวใหม่ได้ป่ะ
強い者が
ผู้แข็งแกร่งที่สุด
生き残る。
น่าจะได้แล้ววะ สวัสดีครับ
弱い者は排除する。
ว่าแล้วคำพูดเดิม
それだけだ。
มาต่อเนื่องเลยมึง แจ็คมึงจะไม่ออกจริงเหรอแจ็ค หลับตาอย่างเงี้ยไม่ต้องลุ้นเลยครับ ไป ไม่ลืมมะเนี่ย โอ้โอ้
ความหวังนั่งน้ำตาริน
เหลืออีกเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้น ขอลุ้นช้าๆได้ไหม อย่าหลับ รอบนี้โคตรพระเจ้าเกลือเลยอาล้วนครับ และเรายังอัญเชิญได้อีก4ทีนะครับผมทีละรอบเลยละกัน ใบเดียวจะลืมตาไหม ไม่ลืมครับแกบอกใบเดียวน้อยไป เพื่อที่ผมจะได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์แข่งกับกายหงิดผมจะไม่ยอมผมจะเติมเพิ่มแม้ว่ามันจะเยอะสำหรับผมแต่น้อยสำหรับใครก็ตามผมจะเอาแจ็คให้ได้เราไปเติมกันต่อครับผม
1 hour later.
และตอนนี้นะครับผมก็ได้เหมาแพ็คฉลองเปิดตัว1 2 3 4จนหมดแล้วนะครับผมและผมก็จะไปอัญเชิญเพิ่มครับตอนนี้เรามีตั๋วเพิ่มขึ้นเป็น30ใบ คือสำหรับผมคือเติมเกมมันค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน ผมไม่สู้กายหงิดแล้วยอม โอ้แล้วมันหลับตารัวๆอย่างนี้กูก็ไม่ไหวเพราะว่า อีก30ใบเกลือ ผมมาบ่อยมากเลยอะ ขอ SSI ขอ SSR อีกสักรอบเถอะเอาจริง ขออีกรอบนึงพอ30ใบเนี่ยเอาตัวที่แบบไม่ได้อะตัวนี้มันการเปิดตัวมันเท่มากนะกอร์ดอนอาคริปป้าเนี่ย SSR จงมาพลังไอ้ทุยพลังถุย ลืมตา โอ้ ขำจริง เมื่อกี้ผมก็เติมไปแบบ30ใบนี่เป็นพันอยู่นะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายเอาไปเลยพลังไอ้สัส เฮ้ย มึงยังไม่ลืมตาจริงเหรอตะแก
ただ強い者が
ผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
生き残る。弱い者は排除する。
โอ้ตัวซ้ำมา3ใบเลยวันนี้
それだけだ。
โอ้เปิดตัวเท่นะตัวนี้ SR Sister Telesia แก่แต่ทรงพลังตัวนี้ก็เปิดตัวเท่ครับวาเนซ่าโอเนเทกาโอ้ชื่ออ่านยากทุกตัวเลย แล้วผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ผมจะเล่นจริงแล้วก็จะไปดูจริงๆด้วย หมดตูดแล้วครับ ได้อีก10เหรอ กดรัวๆ ไปดิครับน้องขอ SSR ไม่ขอ SR แล้วกันขอ S พูดอย่างนี้ดีกว่าเอาเรื่องเอาชัยไม่ลืมตาทุย โอ้โห R ล้วนๆครับผม ไปผมสุ่มนี้ก็น่าจะแบบหลายพันอยู่อะ 5,000 บวกอะ
5,000 บวก
ผมกดจัดทีมอัตโนมัติครับแล้วค่าพลังมันเพิ่มขึ้น แต่ว่าตอนนี้แม้พลังผมแม้ 70,000 ผมต้องการที่จะเอาวิลเลียมแวนเจนลูกรักของผมลงไปครับแหน
全てはクローバー王国の繁栄のために。
แม้พลังจะลดลงมา 68,213 ก็ตามก็จะเล่นไป มาแล้วครับนี่เป็นด่านที่ผมไม่สามารถชนะได้นะครับจนต้องมาเติมตังค์นี่แหละจริงๆเรากด auto ก็ได้นะครับแต่ว่านั่นแหละเอา auto ไปเลย
世界中魔法
หลายตอนนี้วิลเลียมแวนเจนกดเปิดพลังแรกไป
魔女降臨。
มันนานไปปะวะ เขาเรียกว่าพลังลากไม้แห่งวิทยาทานทุยพลังอะไรวะ
茨創生魔法。
และตอนนี้ไปต่อ นี่มันแนวแบบลากไม้กันหมดเลยวะ 4,000 นะครับ damage ตอนนี้และโดนสวนมาครับเป็น turn ของเขาตอนนี้ผมกดสวนไปครับผม
動乱の塔。
ด้วยพลังแห่งยูโน่ฝ่ามืออรหันต์พิฆาตพายุเพลิงทอร์นาโด 9,400 damage และโดนสวนมาติดคีด้วย 4,800 เราโดน เอาแล้วครับได้เวลาของอัสตาของเราผู้ไม่มีพลังเวท แต่มีพลังที่แข็งแกร่งและน่าจะตายคู่เลยนะติดครีด้วยยังเหลือครับแล้วซ้ำด้วยพลังสุดท้ายจากวิลเลียมแวนเจินแต่ยังไม่ตาย เมื่อกี้หิวหรือเปล่าวะ ดูไม่ทันอ่ะแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้ผมกด auto ให้มันเล่นเองนะครับ แต่จริงๆเราจะบริหาร skill เองก็ได้นะ โดนสวนมาหมายูโน่พลังนกอีแรงครับผมชนไปติดครีตัวกลางตายไปแล้วโดนสวนมาอุ้ยอัสตาเราเจ็บหนักแล้วนะ อัสตาไม่ไหวแล้วฟาดไปไม่ตายจังหวะนี้พลังรากไม้คุณธรรมฮิวขึ้นมา ฮิวยูโน่ และเข้าไปฟาดติดครีและร่วงไปและจังหวะนี้ไปสุดท้ายยังไม่ตายติดครีเฮ้ย มีคนตาย วิลเลียมเวนเจนกูแตก เหลือเพียง3ตัว 3-3 ผมว่าไม่ไหวแน่เลยว่ะ ถ้าไม่ไหวรอบนี้เราจะต้องลองกดเองเหรอ กูว่าอาต้ากูใกล้ตายแล้วกูขยับจอดูดิโอ้อาต้าใกล้ตายจริง เอามาไว้ฝั่งนี้กัน อาต้าผมตายจริงว่ะ
茨創生魔法。
ไม่ไหวแน่เลยว่ะ2 ต่อ 3อุ้ยน่าจะล่วงแน่เลยกูว่าแล้วเรียบร้อยและก็ยังไม่ชนะ ทุกคนนะครับคือผมสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้จริงๆเลยด่านเนี้ยผมต้องรอเงินเดือนออกพรุ่งนี้ว่ะวันนี้วันที่30และเดี๋ยวมาเติมสู้ใหม่คือแบบงงว่ะทำไมสู้ไม่ได้คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสู้อีกครับผมเดี๋ยวจะท้าประลอง PVP ด้วย